เฮ้ยเพื่อนมาเล่นแล้วน้องมาดิเพื่อน เพื่อนมาเล่นแล้วเหรอ นายอยากจะไปเล่นกับเพื่อน อ๋อ เรียกเพื่อนดิ Come on เพื่อน เฮ้ย เพื่อนเล่นกันเหรอ โอ้โห ลาเล่นเปล่า ลาจะเล่นเปล่าคะ ลาทำอะไร เฮ้ย จะไปเล่นกับเพื่อนเหรอแต่รองเท้ามาไหนดูดิรองเท้าน้องมีไหม อ้าว <laughs> ลืมเอารองเท้ามา One moment just moment เดี๋ยวไปเอารองเท้าก่อนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะบอกเพื่อนดิ อ๋อเพื่อนเนี่ย โอ้เพื่อนเล่นกันเต็มเลย เพื่อนเล่นอะไรกันน่ะ
ไม่มีป๊าป๊าหรือเบอร์เลย
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีป๊าป๊าเลย
ไม่มีป๊าป๊าเลยเหรอมีแต่ teacher เหรอ